อะไร
ทั้งคุณครูปหนึ่งครับทั้งคุณครูปปสองทับหนึ่งแล้วก็ปสองทับสอง
นี่ ปล่อยไปอย่างนี้เลย
แล้วก็ปสามทับสาม
อันนาปล่อยไปอย่างนี้เลยผม
ครูอุ้มครูแอมครูแขก
ฮะ ไปนั่งคู่กันนะ
มี
อะไรเนี่ยคนหนึ่งมัดผมคนหนึ่งไม่มัด
ก็เพื่อนจะได้จำได้ไงเพื่อนชอบถามเพื่อนชอบเรียกชื่อนะว่าอโป
มันคืออะไร มันเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอนะ
เนี่ยเหมือนไม่เหมือน
หืม ถามดิถามเพื่อนไป
เหมือน
หน้าเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอลองถามนี่ดูไม่ออกเลยเหรอ
เพื่อนบอกว่าเสียงเหมือนกันก็เลยเอไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกันเลย
โอ้โหเสียง เสียงเหมือนกันเลยเสียงอโปเสียงแหลม
<laughs> เสียงอ่อน เสียงอ่อน
โอ้โหกินไม่สนใจอะไรเลย
กินสบายใจเลยปะหรอ
นู่น
อะไรของเขาเนี่ยมอไซค์ เหรอตอนตอนนั้นนกบินเข้ามาในห้องแต่ว่านกอึใส่โต๊ะเพื่อน
<laughs> เออใส่ด้วย
ตอนเรียนภาษาอังกฤษ
ตัวอโปเหรอ
ไม่โต๊ะเพื่อนโต๊ะเพื่อนที่นั่งข้างหลังนะ
เหรอ
แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าอะไรพี่หมิว
แต่ว่าชื่อคุณหมิวอุ้ย